ไฮค่ะทุกคนอยู่กับแลนติสนะคะคลิปนี้อาจจะพูดเบานิดนึงนะคะเพราะว่าเรามาถ่ายตอนดึกแล้วนะคะกลัวที่บ้านจะตื่นกันนะคะตอนนี้ก็กำลังจะมาล้างแปรงแต่งหน้ากันนะคะทุกคนก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการล้างแปรงด้วยนะคะอันนี้ก็คือเหล่าบรรดาน้องๆแปรงต่างๆที่เราจะมาล้างกันในวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ที่ดิใช้ในการล้างแปรงแต่งหน้าในวันนี้นะคะจริงๆเคยพูดถึงใน vlog ช่วง work from home ไปบ้างแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาทำรีวิวเต็มๆสักทีก็คือตัวนี้ค่ะน้ำยาล้างแปรงของ Daiso นะคะตัวนี้ก็ราคาน่ารักมากๆนะคะหกสิบบาทนี้เขาก็ล้างแปรงแล้วก็ล้างฟองน้ำพวกพัฟแต่งหน้าอะไรเงี้ยได้สะอาดมากๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ตัวนี้ให้ดูกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มล้างแปรงกันเลยอันดับแรกก็เดี๋ยวขอเริ่มด้วยพัฟก่อนเลยนะคะเพราะว่ามันน่าจะเห็นได้ชัดที่สุดเนาะน้องเน่ามากนะคะวิธีการล้างของดินะคะก็จะเปิดน้ำใส่ฟองน้ำก่อนพอฟองน้ำของเราเปียกแล้วนะคะก็จะเอาน้ำยาล้างแปรง เทใส่ลงไปเลย แล้วก็เหมือน บีบๆนะคะแบบขยี้ขยี้ให้เขาซึมเข้าไปในฟองน้ำอ่ะเริ่มบีบครั้งแรกๆก็จะเริ่มเห็นแล้วนะคะครั้งแรกก็ออกประมาณนึงนะคะได้ประมาณนี้เราก็จะทำซ้ำแบบเดิมบีบให้เขาละลายรองพื้นออกมานะคะ ถ้าใครมีฟองน้ำหลายอันแล้วรู้สึกว่ากลัวเปลืองน้ำนะคะก็แนะนำให้ใช้ขันเลยค่ะ เปิดน้ำใส่ขันนะคะแล้วเราก็เอาพัฟอันอื่นที่เราจะล้างนะคะลงไปแช่ในนี้ก่อนตรงพัฟอาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์เยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าฟองน้ำพื้นที่เขาเยอะบางทีเราไม่รู้ว่ารองพื้นมันซึมเข้าไปข้างในถึงไหนแล้ว ถ้าใครไม่มีตัวนี้จะใช้สบู่เด็กแทนก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาล้างพัฟ cushion บ้างอันนี้จับไปคือรู้สึกว่าเหนียวมากแล้วก็ทำเหมือนเดิมบีบน้ำยาใส่ลงไปเลยแล้วก็บีบให้เขาซึม ลงไปในพัฟนะคะ เนี่ยออกมาเยอะเลยนะคะออกมาจากพัฟ พอน้ำในขันเริ่มขุ่นนะคะก็เปลี่ยนน้ำนิดนึงแล้วก็ล้างเรื่อยๆจนกว่าน้ำในขันจะค่อนข้างสะอาด หลังจากที่ทยอยล้างแล้วก็ทยอยเปลี่ยนน้ำจนน้ำเริ่มใสแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ติจะทำก็คือพยายามล้างผลิตภัณฑ์ที่มันอาจจะค้างอยู่ในฟองน้ำอ่ะออกให้ได้เยอะที่สุดนะคะพอเราเทน้ำสุดท้ายทิ้งนะคะอาจจะเปิดก๊อกน้ำให้น้ำไหลผ่านแล้วก็บีบไล่ให้น้ำยาที่มันอาจจะตกค้างให้มันออกมา หลังจากที่ล้างเสร็จนะคะ จะเห็นเลยว่าน้องสะอาดขึ้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้องๆกลุ่มนี้ไปพักก่อนนะคะ ต่อไปก็เข้าสู่ขั้นตอนการล้างแปรงนะคะ เดี๋ยวจะล้างน้องคนนี้ให้ดูก่อนเลย น่าจะเห็นได้ชัดที่สุดนะคะ เพราะว่าขนแปรงตอนแรกเป็นสีค่อนข้างขาวเลย ใช้แปรงนะคะจุ่มน้ำลงไป แต่ว่าพยายามอย่าให้น้ำเข้าตรงด้ามจับตรงนี้นะคะ เพราะบางทีอ่ะด้ามข้างในเนี้ยมันมีกาวนะคะ ถ้าสมมติว่าน้ำมันเข้าไปโดนกาวข้างในอ่ะมันจะทำให้กาวของแปรงเสีย แล้วก็ขนแปรงอาจจะหลุดได้นะคะ ก็ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ คือบางคนอาจจะมีซิลิโคนที่สำหรับล้างแปรงที่เอาแปรงไปถูๆที่มันจะขรุขระขรุขระทุกคน แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีแบบนั้นนะคะ เราก็เลยจะใช้มือเลยค่ะ แล้วก็จะเอาน้ำยาตัวนี้นะคะ เทใส่มือลงไปเลย เอาแปรงนะคะมาวนบนมือเลย มันก็จะมีสีรองพื้นติดมือมาบ้างนะ เอาจุ่มน้ำนิดนึง เห็นไหมทุกคนน้ำขุ่นเลยจ้า เวลาล้างแปรงนะคะ อาจจะไม่ค่อยแนะนำให้เอาแปรงแบบจุ่มลงไปในน้ำมาทุกคน เพราะว่าน้ำมันจะเข้าตรงนี้ได้นะคะ อย่างเวลาบีบอย่างเงี้ย มันก็จะมีขึ้นมาบ้างนิดนึง แต่ว่าให้พยายามคว่ำแปรงลงนะคะ กาวตรงแปรงมันจะได้ไม่เสียเนาะ แปรงเขาจะได้อยู่กับเราได้นานๆนะคะถ้ายังครั้งแรกมันยังไม่สะอาดเราก็เทน้ำยาลงในมือเพิ่มแล้วก็หมุนวนๆซ้ำอีกทีนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาน้องพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ หลังจากที่ล้างแปรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะเอาน้องๆมาวางซับไว้บนทิชชู่ ก็จะวางให้ปลายแปรงอยู่บนทิชชู่นะคะ แนะนำให้วางผึ่งไว้ที่ที่ลมโกรกนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ล้างแปรงในตอนกลางวันเนาะ แต่สำหรับวันนี้เราล้างแปรงกันตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะต้องใช้แปรงในการแต่งหน้าออกไปทำงานนะคะเดี๋ยวก็จะใช้วิธีการใช้ไดร์เป่าผมนะคะ เป่าแปรงให้แห้ง แต่ว่าตรงนี้ข้อควรระวังนิดนึงก็คือควรจะเป่าด้วยลมเย็นเท่านั้นนะคะ ไม่ควรเป่าด้วยลมร้อนเด็ดขาด เพราะว่าลมร้อนอ่ะเขาจะทำให้กาวที่อยู่ในด้ามแปรงตรงนี้ค่ะ มันละลายแล้วก็เสียได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีไดร์เป่าผมนะคะ อาจจะเปิดพัดลมให้ลมพัดผ่านตรงที่เอาแปรงผึ่งไว้ก็ได้เหมือนกันนะคะทำยังไงก็ได้ให้มีลมผ่านตลอดนะคะ แปรงของเราจะได้แห้งเร็ว แล้วก็ไม่เป็นเชื้อราไม่อับเนาะ และนี่ก็เป็นการล้างแปรงในแบบของติสนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจน้องคนนี้นะคะ น้ำยาล้างแปรงของ daiso เนาะก็เข้าไปดูที่ร้าน daiso ได้ น่าจะมีทุกสาขานะคะ ลองเข้าไปดูแล้วกันเนาะไม่แน่ใจว่าแพ็กเกจยังเป็นหน้าตาแบบนี้อยู่ไหมนะคะ เพราะว่านี้ก็ซื้อมา ส สองสาม ปีแล้ว อันนี้ก็ถูกและดีนะคะ ราคาน่ารักมากๆหกสิบบาทเท่านั้นเอง ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะคะ ชุดมาแบบพร้อมนอนเวอร์ คือมาในชุดนอนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย